มาจ้าต้มข้าวเปียกเสร็จอีกแล้ว เส้นเหนียวๆนุ่มๆนะพี่น้อง ใส่เลือดใส่ไก่ ใส่ผักหลายๆ ผักเราก็มีวันนี้มา แซ่บๆนำกันจ้า โอ้
มาน่ะ
อืม อืม
รถใจรถ
เอาไม่เผ็ด
ใส่ผักหลายๆ
เปรี้ยวหวาน
อืม
บอกว่านี่
จะไปซื้อปลาเผาอยู่
อันนี้ไก่
บอสนี่ก็บ่หังงัดดังนะบอสนี่
บอกอันนี้มันเป็นภูมิแพ้เมื่อเช้าเป็นอะไรเอาเอาอันนี้นี่
แซ่บ เส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆต้มใส่ผักหลายๆพี่น้อง
บ่เอากูบ่มักกูบ่เอา
แซ่บ อืม
เป็นภูมิแพ้
เอาแล้วก็บ่กิน
อืม
โอ้นี่ไงที่อยากกินอ่ะ ลองห่อสิ
เอาเปรี้ยวยังไง
ผัก
ผักหอมก็ยิ่งเด็ด แต่ไม่ไปแล้วกูไปยาก
ใส่ลูกชิ้นนำ
ปลาเผายายเป็ดปลา
ไม่ได้มันเก่งจะตายเห็นไหมคุณน่ะอีบ่เอาอีกงาบแล้ว
นอน
จะไป
ไปทำไมรถมาเหยียบมันขี่แป้รถ
อืม
ไอ้ใส่เงาบอกว่ามาส่งยามันอย่างดีมาพ่อพ่อกับแม่มันอีกโอ๊ย
แซ่บ
ไอ้มันมาให้ไปน้ำเขาอีกแต่ให้ยามันเหี่ยวหนีไป
สลัดกรอบ อืม
ยังทำเลย เอ้า เนี่ยอะไรเนี่ยมา
เมื่อวานนี้คนบอกบ้านนะคนข่าวไม่เหลือ
อืม ตัวจอ
เดี๋ยวกลับมาแล้วเออนั่งรออยู่นั่นแหละ
มาได้รถไปอยู่
ยืนอยู่นั่นแหละ
อืม
นี่มันบอลเรื่องพ่อแม่บอกบอลเนี่ย
แซ่บ
เออเออเมื่อก่อนเนาะรู้เรื่อง
นี่มาก่อน
ตอนนี้น้ำยาย
นะ ยักบาท ฮ้อนเนาะแดดออกแล้วก็ฮ้อน ขอบคุณค่ะ
อืม เลือด แซ่บ อืม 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 แซ่บเลิศ อืม